พี่น้องครับ ขณะนี้ผมอยู่บนรถไฟนะฮะ ขบวนจากสุราษฎร์ธานีเข้ากรุงเทพนะฮะเวลา บ่ายสอง กว่าๆนะฮะเลทประมาณสัก สิบนาทีได้ นะฮะ จากสถานีบ้านกรูดนะฮะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โอ้โหพี่น้องข้างทางสวยจังเลยอะชอบ ไม่เคยนั่งมาหลายปีมากนะฮะเป็นน่าจะเกินสิบปีแล้ว แบบเนี้ยนะฮะ ต้นมะพร้าว สุดยอดมากอะ ที่ผมนั่งนี่มันเป็น รถไฟ ชั้นสองนะฮะชั้นสองเบาะปรับเอนนอนได้ นะฮะ แล้วก็อยู่ ช่วงท้ายเลยช่วงท้ายของของ ของ แนวแรกนะครับ ก็เลยทำให้แบบเออสบายๆมันเป็นวันพุธ ที่ ไม่ค่อยมีผู้โดยสารมากนัก นะฮะก็เลย ไม่ไม่ ไม่อะไรมากนักอะว่าง่ายๆ คนก็น้อยนะฮะไปกันแบบสบายๆ น่าจะไม่ผิดพลาดก็ไม่เกินสี่ทุ่มถึงกรุงเทพแน่นอน
โทษนะคะรับน้ำอะไรคะ ชากาแฟน้ำสับปะรดน้ำอัดลมน้ำเปล่า
สักครู่นะครับอ๋อมีแบบนี้ด้วยนะฮะนี่ฮะ เออผมไม่เคยขึ้นรถไฟ เป็นชาร้อนหรืออะไรครับ
ชาร้อนกาแฟร้อนค่ะน้ำสับปะรด
โอ้ยขอบพระคุณครับขอเป็นชาร้อนขอบพระคุณครับ นี่ฮะโอ้น่ารักจังเลยฮะ นี่เป็นชาร้อนด้วยนี่โอ้โหควันฉุยเลยครับ ครับโอ้โหขอบคุณครับ นี่ฮะ นะนี่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะเนี่ย ขอบคุณครับนี่โอ้โหมีที่ตั้งพร้อมเลยอุ้ยดีจังเลยอ่ะ ดีจังเลยดีจังเลยนี่เห็นไหม โอ้โหเดี๋ยวนี้การบริการของรถไฟไม่ธรรมดานะพี่น้อง อุ้ยตื่นเต้นนะผมตื่นเต้นเลยนะเนี่ย ไม่เคยนั่งมานานแล้วไงถึงบอกไงฮะ เออนี่มี มีขนมปัง มีขนมปังนะช่างมันเถอะยี่ห้ออะไรก็ช่างมัน <laughs> เขาไม่ได้โฆษณาให้เราเออบอกก็ได้บอกก็ได้ ฟาร์มเฮาส์นะ มีขนมปังเห็นไหม ขนมปังฮอทดอกไส้ครีมนะพร้อมกับชาร้อนนี่นะฮะแล้วก็มีนี่น้ำตาล มีน้ำตาลมี มีครีมเทียมให้ด้วยนี่เห็นไหมนี่ฮะ เออเข้าท่าฮะ ไม่เคยนั่งรถไฟนานมากจริงๆ นะครับพอเจอแบบนี้ผมก็เลยตื่นเต้น นะเออเอาเอาเอา เพราะฉะนั้นใครที่ยัง ไม่เคยนั่งรถไฟนะฮะลองลองมาเพิ่มประสบการณ์ตรงนี้สักนิดหนึ่งก็ได้นะ ยินดีต้อนรับเลยจากบ้านกรูดเข้ากรุงเทพ ชั้นสองเบาะปรับเอนนอนตู้แอร์นะฮะตู้แอร์เนี่ยเป็นรถไฟสปรินเตอร์นะฮะ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะครับ ราคา เจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท นั่งสบาย นั่งสบายดี โอเคเลย เนี่ยฮะ ผู้โดยสารก็โล่งๆแบบนี้ เห็นไหม มีชั้นวางของ มีอะไรพร้อมหมด นะ โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น